สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องกินข้าวจ้ะพี่น้อง ข้าวเที่ยง บ่ายสองแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ ซุปหน่อไม้จ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆผักกะมี่นี่จ้ะพี่น้อง มักแข้ง นี่พริกใหญ่ เออเอียงก็ หอมเปรย์หรือว่าผักแขวเลื่อยเนาะจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ ที่ กินกับซุปหน่อไม้เข้ากันดีเนาะจ้ะ ผักแพ้วจ้ะพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้กับลาบ เมื่อนี้กินข้าวเจ้าจ้ะพี่น้องลืมมาข้าวเหนียวเลยได้หุงข้าวเจ้ากิน หุงข้าวเจ้ากินกับซุปหน่อไม้มันกับ คือข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ว่าก็แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้อง มาจ้ะเอาเบาหลายยายห่าง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้ถึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจยายโดนัทด้วยดีเสมอมา ขอบคุณทุก การติชมทุกคอมเมนต์จ้ะ น่าจะลุย โหละ หอมหอม มือคือเก่า อืม อืม กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ใส่มือคือเก่าพี่น้อง มันจังแซ่บ มันขึ้นไปเที่ยวมาพี่น้อง ไปเบิ่งเป็กกี้สีอีสาน มาเมืองบาเกนเมื่อคืน ม่วน ไปพอหมู่หลายคนพร้อม จากโควิด บ่ได้พ้อกันนะจ๊ะ ไปพ้อกันในงานเมื่อคืนนี้โอ้ย ม่วนแฮงพี่น้อง มือตะแนวเมามอย แซ่บแซ่บ อืม บักแข้งดิบไม่กินแล้วบ่ บ่เคยกินจ้ะ กินแต่ ลวกหรือต้มเนาะ หรือผัดหรือแกงอิหยังเสีย ลองเบิ่งพี่น้องโอ้ยแซ่บหวาน ออกหึ่นๆจังหน่อย แซ่บ อืม แซ่บเลยอ่ะ อืม แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย ลองเบิ่งแล้วจ้ะ อันนี้ก็แซ่บกินกับซุปหน่อไม้เข้ากันดี ตั้งแต่สมัยเป็นสาวยายโดนัทบ่ใครมักกินเนี่ยผักกันเนี่ยผักแพรวเนี่ย เพราะว่าเคยซิมเบิ่งมันรู้สึกหืนๆเผ็ดๆ บัดเดี๋ยวนี้ผัดกลับมามัก อืม แปลก อืม มาแข่งกับแซ่บพี่น้อง บ่ต้องลวกเลย กินกับป่นกับแจ่วเลย ซุปเห็ดซุปหน่อไม้เนาะจ้ะกินดิบเลยแซ่บ อืม อืม สองมือสองใหม่เลยพี่น้องแซ่บแห้ง เดี๋ยวบ่ทันการ บ่ทันอิ่มหรอกจ้ะแต่ว่า คลิปมันยาวเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปยาวมาหลายคลิปแล้วมันสิบ่ให้โหลดลงมาจ้ะ ฉันก็เอาไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ที่สำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะ <coughs> แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจาก เอฟ ซี ที่เขามาติดตามยายโดนัทขอบคุณจากใจจริงจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า จะกินต่อละพี่น้องบ่ทันอิ่ม ไปแล้วจ้า